มาหอดแล้วครับเนี่ยมาหอดบ้านลูกค้าแล้วนะครับ กำลังทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัย นะครับ
อยู่บ้านเจ้าซองเจ้าที่แม่พ่อ สมรักษารถคันนี้ล่ะขอให้อยู่ดีๆงามๆ เป็นจังไดก็ได้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อให้ทำมาหากินหางานโชคลาภเนาะ อ๋อ
หัวอ้อมแล้วก็อ้วนขึ้นหลายเติบนะ
นั่นหนังอย่าง
บัดนี้ถามแน่บัดนี้
ว่า
เอ๊ะไหนคือได้ไปซื้อไก่แต่รถ
รถข่อยมันอยู่น้ำเจ้า
อืม
สาเหตุที่ได้ไปไกล
ครับ
บ่เพิ่นรถมันมืด บ่มันคันไงพุ่นล่ะคือรถนี่มันมืดดอก
ครับ
แต่ว่ารถนี่มันสิเป็นของเจ้าของอยู่ไส ก็คืออยู่หั่น
ครับ
สมัยก่อนไปกับพ่อใหญ่เขาไปจองไอ้ วีโว่บ่คือพ่อใหญ่ไปจองอยู่เสโตโยต้าเขาว่าสิซื้อรถคันแรก ไปฮอดปุ๊บมือนัดเอารถบ่มีรถให้ข่อย
ออกอากาศได้
บ่มีรถให้ข่อยทั้งที่ข่อยไปซื้อเงินสดเด้
ครับ
ข่อยก็เลยบอกว่าบ่มียกเลิกมัดจำคืน
ครับ
ข่อยก็ไปยโสข่อยคันนี้ออกมา
ครับ
ก็ซื้อเงินสดไปกับตา
ครับ
คือมันหม่องไหนสิเป็นของเฮาเนี่ยคือผู้หญิงนี่ล่ะ
อืม
ผู้ใดสิผู้ที่เป็นเมียนั่นบ่ผู้ที่ว่าเป็นเมียมันก็
เรียนนั่งเอา
มันเป็นลักษณะนั้นวันเถาะ
บัดนี้รถนี่งามบ่ถือใจบ่นี่รถ
กะ มันก็ถือกว่ามาว่าถือก
ครับ
ถือกก็มาถือกมือ
ครับ
ก็งาม
เอาสมเนาะ
เด้อบ้านสร้างหยังก็เฮ้อ
ทางดี
ผู้ขานี่ล่ะ พ่อใหญ่สุภักดิ์พร้อมด้วยลูกและเมียทุกคนนี่ล่ะ ได้เอาโชคเอาไส้น้ำพอวีเนี่ยล่ะคือซื้อรถน้ำเพิ่นสิมาทำมาหากินให้ลูกไปทำมาหากินขอให้หนากล้าขึ้นลำลำรวยๆเด้อให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิมอบให้รถให้ลูกไปใส่งานคือนายโชคแล้วก็ นางเอ็มไปทำมาหากินไปเฮ็ดนาค้าขึ้นขอไปทางใดอย่าให้แคล้วคลาดปลอดภัย ปล่อยไว้มาหอดรอดป่ามาถึง อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงหลีกเว้นให้ปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ความโดยแม่ธรณีหลวงปู่หลวงตาทุกองค์ทุกตนทุกคนเทพไทยเทว่าสาธุเป็นสักขีพยาน